นี้
น้องมอลลี่ Space collaboration กับสปองบ๊อบ
ตอนนี้คือแพทริก
เอาเปิดหน้าหน่อย อ่า เนี่ยคือ
Space อะ Space อะ
Space Jam ตาน้องก็เป็นสีส้มเหมือนกัน
สองตาเห็นไม่เท่า
เอามือลูบคลำเออ
เอามือลูบคำไม่เท่ากำตังมาจ่าย
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang
Hobby Gang
ดีดอะไรเนี่ย
ตื่นเร็วไง
ผมก็ตื่นเร็วครับ
ตื่นกี่โมง
ผมตื่นตั้งแต่ตีสามแล้ว
นอนยัง
ไม่นอน <laughs> วันนี้เราอยู่กันที่
<laughs> ร้านเซนดิโอ
เซนดิโอดราวา
น่าจะเห็นเห็นกันแล้วน้องมอลลี่
นี้
Space แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ใหม่นะ
นอกจากใหม่ไม่พอนะพิเศษอีกแล้ว
มันเป็นการ collaboration อ่าขวามือของผมเนี่ย collaboration กับสปองบ๊อบ
ตอนนี้คือแพทริก
มาแบบ packaging สีชมพูเลย
น่ารักมาเลยนะสีสันเหมาะกับคนน่ารักน่ารักแบบผม
อ้าวนึกว่าหมอคนน่ารักน่ารักแบบพี่แอมมี่
ไม่
<laughs>
เขาอิงมาจากตัวตัว character แพทริกจริงๆเลยไงด้วยด้วยสีสันแบบประมาณอย่างเงี้ย
อ่า เดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราเราจะไล่
ดูฝั่งขวาเราเราจะไล่ไปทีละฝั่ง
ตัวเนี้ยมันเป็นกล่อง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้ากล่องของน้องอ่ะก็จะเป็นภาพ art ของน้องเขา กล่องก็มาในโทนสีชมพู พร้อมกับรายละเอียด ด้านข้างด้านนี้ก็จะเป็นพวกโลโก้ของสปอนบ๊อบ
อ่า
ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดของ product
ของแท้นะฮะ
ลิขสิทธิ์ถูกต้องก็มีสติกเกอร์โฮโลแกรมตรงนี้นะ
ขวามือสุดแล้วก็เป็น
ขวามือสุดนี่คือ
ก็จะเป็นตัวเดียวกันแหละแต่เป็นหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
เป็นตัวเดียวกัน jumbo size หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์อ่า
บิ๊กบึ้มนะบิ๊กบึ้ม
ก็คือบ่งบอกเลยว่าแบบ
เป็นน้องแพทริกเลย
ตัวน้องแพทริก เออ แต่ว่าตาของน้องเขาอ่ะ ข้างในอ่ะมันเป็นตัวสปองบ๊อบนะ เวลาปิดหมวกเนี่ยคือหน้าจะเป็นหน้าน้องแพทริกเลยเออ
น้องเป็นแพทริกเลยข้างหน้า
น้องตัวนี้น่ารัก น่ารักสีกระสันก็แบบ
ผมว่าสีคือแบบไอติมอ่ะน่ากินอ่ะ
สีหวานเย็นมากอ่ะ มา unbox ให้ดูเลย นี่ฮะวิธีอันนี้จะบอกเลย วิธีการแกะกล่องส่วนใหญ่เขาจะงัดอย่างเงี้ยมันจะยับ
งัดกันมันยับเพราะของผมมาผมแกะงัด
เออมันจะยับ เพราะว่าใช้วิธีการคือการใช้มันฮัสสอดเข้าไป เราพยายามสอดแล้วก็งัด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 ขึ้นเนี่ยเห็นไหม
ไม่ยับด้วยฮะ
แม่รอยไม่มีเลยน้องเขาก็จะมีใบ cer ให้เหมือนเดิม
อ่ามีใบ cer เหมือนเดิม
คือตัว สี่ร้อย ก็มีตัว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีใบ cer ก็จะมีโลโก้ของ Pop Mart เงาเงาดำๆเห็นไหม
ก็เหมือนเหมือนคราวที่แล้วเลยใบ cer ก็มาส่งส่งเนี้ย
ใช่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  มาปุ๊บก็จะมาใน packaging
เหมือนเดิมเลยห่อมาอย่างด
อ่า การกระแทกห่ออย่างดีดู
ี
พอมันเป็นตัวเล็กก็มันดูตะมุตะมีน่ารักว่ะเออเออนะใช่ปะเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันเลยดีกว่า
ดูใช่ใช่
คือเขาซีลมันแน่นหนามากเลยนะ
มีมี
เพื่อไม่ให้มันมีการโยกเยก บางทีมันมันมันกระแทกอยู่ในกล่องอ่ะ บางทีมันก็เกิดรอยได้นะ
มันมันมีได้ไงวิธีอย่างนี้เลย
เขาใส่ใจใช่เขาใส่ใจ อ่า นี่น่ารัก
โอ้โหนี่ปืนสีชมพู
แค่แค่ปืนก็น่ารักอะ detail เหมือนกันเปียบเลย
ก็แค่ย่อลงมาจริงๆด้วยเหมือนเดิมเลยฮะคือรายละเอียดเก็บกริบเหมือนเดิมเอาง่ายๆคือคุณภาพเท่ากันครับแต่ย่อไซส์ลงมาอ่ะ
ใช่ ดู ใช่ สีม่วงที่เขาทำอ่ะ มันไม่ได้เป็นม่วงด้านนะ มันจะเป็นม่วง gloss นะ
ใช่มันคือ gloss ครับ
เป็น gloss ใช่ ดูดิ สีและสีเขียวโทนเนี้ยสีเขียวเขาเรียกว่า lime ใช่ไหม
ใช่เขียวมะนาว อันนี้อันนี้คือขนมแถมมานะ
ขนมแถมไม่ใช่ <laughs> สารกันชื้นห้ามกินนะไม่ได้นะอ่ามา
ซ่อนไว้ข้างหลัง อ่ะ
นี่น้อง
มอลลี่แพทริก
แพทริกสตาร์
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมามาดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังของน้องเขาเนี่ยเขาก็จะมีโลโก้ของสปอนบ๊อบแล้วก็มีถัง
สปอนบ๊อบ
น่าจะเป็นถังจรวดไม่ใช่ถังออกซิเจนนะถังจรวดแหละ แล้วจะมี A กับ B แล้วมีรายละเอียดบอกตุ๊ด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 
แล้วข้างในมีใสๆด้วยนะ
อ่า
แนะนำว่าอย่าแกะออกมากิน
เป็นแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเฮ้ยแกะไม่ได้ห้ามแกะเลย สีม่วงตัดเขียว แล้วก็สีชมพูก็คือสีประจำตัวของน้องแพทริกอ่ะใช่
สวยงามนะ ของแพทริกเขาแหละ ก็คือก็คือเขายกยกเขาเรียกว่ายกคอนเซปต์ของความเป็นน้องแพทริกอะลงมาใส่ไว้ในน้องมอลลี่เลยดีกว่า
ใช่ เอาเปิดหน้าหน่อยอ่าแต่ตัวสี่ร้อยอ่ะหน้าตาเขาไม่ได้เป็นสปอนบ๊อบแต่ถ้าตัว
เหมือนกัน
หนึ่งพันอ่ะจะเป็นหน้าตาสปอนบ๊อบ
ก็มีความต่างกันนิดหน่อยนะฮะ
นิดหน่อยนิดหน่อยมีการไล่ shading
เหมือนเดิมนะฮะ
เป็นใสแต่ไล่ shading เออตัวพันเปอร์เซ็นต์จะเป็นท่อแบบสะท้อนแสงเห็นไหมมันจะเป็นโฮโลแกรมนิดหน่อย
ใสไปชมพู อ๋อ
อ่าเนี่ยอย่างที่บอกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มันจะต่างกัน
มีความต่างกันนิดๆหน่อยๆ
นิดนึงนิดนึงอ่ะคิดว่าไงคุณตูนตัวนี้
ถ้าเป็นผมนะผมก็ซื้อ <coughs> ข้อที่หนึ่งเลยอะคือด้วยความที่เป็นน้องมอลลี่อะซีรีส์
เออ
Molly Space ก็คือมีความน่ารักตะมุตะมิของเขาอยู่แล้วบวกกับสีของคุณแพทริกเข้าไปอีกอะ
อืม อย่างแรกอะคือผมไม่ได้ดูสปอนบ๊อบแต่ผมผมรู้จักว่าเพราะเพราะว่า
อ๋อคุณไม่เคยดูใช่ไหม
character เขาอะค่อนข้างจะดังตัวน้องสปอนบ๊อบเองหรือว่าตัวแพทริกเองนี่คือเขาจะเป็นเหมือนคู่หูกันใช่ปะแต่ตัวสปอนบ๊อบน่ะเขาเราเคยมีเปิดรีวิวไปแล้วนะหน้าสปอนบ๊อบอะที่มันเป็นตัว
ผมบอกเลยน่ารัก มีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตัวเล็กกล่องจุ่มอะแต่ว่าถ้าใครมีตัวสปอนบ๊อบ
ใช่ อ่า ก็ต้องมาเอาแพทริกไว้ด้วย
ก็ต้องมา ใช่ก็ต้องเอาแพทริกไปด้วย
ให้เขาอยู่คู่กันเขาเป็นเพื่อน่กัน
ใช ก็คือเป็นมันเป็นซีรีส์เดียวกันเออเรื่องสีของ
อ่า
product อ่ะคือตัวเล็กตัวใหญ่นี่คือแทบจะไม่ได้
<laughs> มันคุณภาพเดียวกันอะ
เออมันคุณภาพเดียวกันเลยอ่ะไม่ใช่ว่าตัวใหญ่ราคาสูงกว่าแล้วมัน
เราไปใส่ใจมากกว่า
คือมันใหญ่แค่ขนาดอย่างเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าตัวเล็กที่มันเป็นไซส์เล็กกว่า
ใช่ครับ การลงสีกันอะไรแล้ว มันเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าตัว figure ที่เขาทำหลายขนาดเนี่ย
อือฮึ
บางทีสเกลใหญ่อ่ะเขารายละเอียดมันต้องดีกว่าตัวเล็กอยู่แล้วเพราะว่าด้วยชิ้นที่มันใหญ่แล้วก็
อ่า
detail ที่มันต้องละเอียดขึ้นใช่ไหม
อ่า มีพื้นที่ให้เล่นนะเอาง่ายๆ
ใช่แต่ว่าตัวใหญ่แล้วมาพอกลายมันเป็นตัวเล็กอ่ะมันเหมือนมันต้องทอนบางอย่างออกเพื่อที่ให้มันแบบมันใกล้เคียงกับตัวใหญ่มากที่สุดแต่ว่ามันก็คงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของทาง Pop Mart เนี่ยคือ
ไม่ใช่กับของเขา
มันคือโคลนนิ่งออกมาเป๊ะๆเลยอย่างที่บอกมันจะต่าง
<laughs> ใช่ครับ
detail กันแบบ
นิดๆหน่อยๆอ่ะนิดเดียวจริง
นิดเดียวเองอ่ะผมผมให้อย่างเก่งก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์คือไม่เกินอ่ะเอออย่างตัวนี้ที่เห็นเห็นก็คือดวงตาแค่นั้นเองมาต่อไปฝั่งคุณตุลคืออะไร
ๆไม่เกินสิบ ลูกตา นี่ Molly Space เหมือนกันแต่เป็น Space
Collaboration
กับเรื่องหนังเรื่อง Space Jam
ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้พิเศษมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันเป็น Warner Brothers Celebration ก็คือครบรอบร้อยปีของ Warner Brothers ตัวกล่องเนี่ยพิเศษเลยฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีกล่องเนี่ยตัวเนี้ยคือเขาทำเป็นเหมือนดวงดาวโอกาสบนท้องฟ้าในในห้วงอวกาศนะมันเป็นการไล่แบบเหมือน
อืม
space เออเป็นกาแล็กซี่เนี่ยคือ
Space อะ
Space Jam ก็คือเขาบ่งบอกว่ามันคือลูกบาสเนี่ย
Space อะ ใช่
สีของลูกบาสเนี่ย
มันแล้วแล้วลวดลายด้วย
แล้วก็ชุดของ Space Jam อ่ะณตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นโทนขาว Space Jam สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างก็จะมีเขียนว่า Warner Brothers ร้อยปี Celebration
พิเศษยันกล่องอะถ้าคุณสมมุติว่าปีหน้ามันก็ไม่ใช่ร้อยปีแล้วมันเป็นร้อยหนึ่งปี
ใช่มันร้อยหนึ่งปีเออ
<laughs> อันนี้คือร้อยปีแล้ว
ด้านข้างก็จะมีลายเป็นแบบเหมือนลายเส้นเหมือนลายโฮโลแกรมด้านหลังก็จะมีรายละเอียดบอกมีการ collab กันของ Molly Space Warner Brothers Celebration ร้อยปีแล้วก็ Space Jam แล้วก็จะมีโลโก้สติกเกอร์โฮโลแกรมตรงนี้
ถูกลิขสิทธิ์นะฮะถูกต้องตามลิขสิทธิ์แล้วเขา
อ่า ใช่ เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันตัวจริงของน้องเขาอย่างที่บอกอ่ะโทนสีของเขาอ่ะนั่นคือ
มาเป๊ะมาเป๊ะ
มันคือลูกบาสอ่ะเออ
ใช่ นี่คุณดูหัวลายก็เป็นลายเส้นของลูกบาส
เออ ตาน้องก็เป็นสีส้มเหมือนกันแล้วก็เสื้อตัวนี้ไม่ได้ออกขาวนะครีมครีมหน่อย
ครีมก็ตอนนั้นมันมันอิงจากชุดที่ที่เหมือนในหนังอะ
อ่าใช่ ลูกบาสอยู่ตรงหน้าอกใช่แล้วก็มีรูป Bugs Bunny คือต้องบอกว่าหนังเรื่อง Space Jam น่ะตัวเอกของเขาอ่ะมันจะเป็นคนกับตัวแอนิเมชันที่เล่นด้วยกันแล้วก็พระเอกของเรื่องก็คือ
ใช่ครับ ไมเคิลจอร์แดนนะ
อ่าถ้าเป็น Space Jam ภาคแรกอ่ะจะเป็นไมเคิลจอร์แดนมี Bugs Bunny เป็นตัวพระเอกฝั่งของการ์ตูนเท้าน้องก็จะเป็นสีเทาตัดกับดำใต้เท้าเฮ้ยใต้เท้า
ใต้เท้า
ใต้เท้าก็จะมีโลโก้ของ Pop Mart ไอ้โลโก้ของ Molly Space
แล้วแล้วคุณรู้ไหมว่าจริงๆอะธีมสีนะมันมาจากอะไรด้วยครีมเนี่ยครีมขาวๆเนี่ยแดงน้ำเงินมันคือธงชาติอเมริกาครับ
แล้วธงชาติไทยไม่ใช่สีนี้หรอ
ก็สีนี้แหละแต่ว่า
เออมาดูด้านหลังกันหัวของน้องเขาเป็นแบบลูกบาสเป็นรายละเอียดของลูกบาสเลยการตีเส้นนู่นนี่นั่นฮะถังด้านหลังก็จะบอกเลยเนี่ยโลโก้
ดูให้ดีนะ นี่มามาแบบว่า
Space Jam
สกรีนโลโก้ลงบนนี้แหละ
ใช่
ให้เห็นไปเลยโอ้โห
ไอ้ด้านเนี้ยมันเหมือนโลโก้ของ Looney Tunes เลยนะด้านเนี้ยใช่
ใช่กลมๆอ่ะ
ท่อพลังงานเขาก็จะเป็นแบบสีใส
สีส้ม
จะเป็นสีส้มนอกจาก
ส้มใสๆ
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นด้านซ้ายมือเรา
เขาก็มีพันเปอร์เซ็นต์เหมือนกันจ้า
อ่าเดี๋ยวลองลองขยับ พันเปอร์เซ็นต์ มาให้ดูไกลๆตัว
อ่ะ
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับตัว พันเปอร์เซ็นต์ อ่ะ detail อ่ะ
ไม่ต่างกันจ้า
มันเหมือนกันอ่ะคือมันเหมือนกันเปียบอ่ะแค่แบบต่างกันแค่ขนาดอย่างเดียว
มันแค่ย่อลงไปเฉยๆจริงๆนะ
ใช่ มันจะมีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
คุณภาพของเขาคุณภาพเดียวกันครับทุกอย่างไป
เหมือนกันเลยวัสดุทุกอย่างอะไรเหมือนกัน
เหมือนกันฮะใครที่ชอบแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นๆเลยคือเรื่องคุณภาพคือเหมือนกันครับ
ใช่ ใช่
คราวนี้แล้วแต่สะดวกแล้วคุณอยากได้ไซส์ไหนถ้าผมพูดไปอย่างเงี้ยพวกเราพูดกันสองคนถ้าคุณไม่เชื่อคุณเข้ามาดูที่ร้านเนี่ย
ที่ร้านสตูดิโอเขาจะมีตัวโชว์ให้ดูแล้วมันไม่ใช่แค่มีแค่ตัวใหญ่ให้ดูอย่างเดียวตัวเล็กเขาก็มีให้ดู
อ่า ใช่ครับสองตาเห็นไม่เท่า
เอามือลูบคลำเออ
เอามือลูบคำไม่เท่ากำตังมาจ่าย มีคนขำครับ
พี่ท็อปพี่ท็อปโชว์โชว์ตัวหน่อยครับพี่พี่พี่ท็อป
โชว์ตัวครับสุดหล่อประจำตึกครับ สุดหล่อประจำตึกนะครับ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ท็อปออนท็อ
อ่า
เล่นอะไรกันอยู่ครับ
ปทอย
อ่าเล่น Space Molly ครับวันนี้มา
สวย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 
รีวิว Space Molly พี่ท็อปมีหรือยังพี่แอมมี่ครับ
พี่ท็อป
เดี๋ยว
บริการพี่ท็อปหน่อยครับ คอลเลกชันพิเศษเนี่ยคุณมีความคิดเห็นว่าไง
เราก็เป็นเด็กที่เราดูทั้ง SpongeBob แล้วเราก็เคยดู Space Jam ด้วยไง เรามีความชอบบวกกับว่าจากที่ได้เข้าออกร้านพี่มีบ่อยๆใช่ไหมได้สัมผัสน้องมอลลี่ความน่ารักของเขาอะคือไม่น่าเชื่อนะว่าคนอย่างผมจะมาชอบไอ้ปกติอะผมจะชอบเก็บอะไรที่มันแบบว่าเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายแบบตุ้มตามอะเนี่ย
เออใช่เหรอผมเห็นคุณเก็บอะไรอ่ะแบบ
อันนั้นอย่าไปพูดอันนั้นความลับ
ด้วยความพิเศษของสองตัวนี้มันคือการ collaboration ที่แบบมันพิเศษสุดๆตัวหนึ่งมันก็เป็นร้อยปีของ
อืม
Warner Brothers นะตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบ
ใช่ครับ
collection ของ
การ์ตูนยอดนิยมอย่าง SpongeBob ไม่พอเขามีข้างหลังอีก
อ่า ที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้ตั้งเฉยๆนะ
อันนี้คือ ไม่ได้ตั้งเฉยๆจ้า
อันนี้คือมีให้สุ่มนะอ่า
มาสุ่มได้จ้ะ
Space Molly เวอร์ชัน soft drink แต่ว่ามันเป็นเจลตัว
อืม
gen สองอะนะ
soft drink นี่คือหมายถึงเครื่องดื่ม
ใช่เครื่องดื่มเหมือนเหมือนเครื่องดื่ม
อ๋ออย่างสีเหลือง
soft drink อ่ะอ้าว yellow อะไรอะไร
นิดนึงก็เอานะนิดนึงก็เอา
เป็นตัวใสนะซีรีส์เนี้ยมันไม่มีที่ไหนจำหน่ายแล้ว
อ่า หาได้ที่เดียวคือที่เซนดิโอดาว่า
ซินดิโอดาว่ามิกกี้เมาส์ตัว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
นี่นี่นี่
มิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์ไอตัวนี้ก็หาไม่ได้แล้วเออหาไม่ได้แล้วแต่มีที่ซินดิโอดาว่า
หาไม่ได้เหมือนกัน เซนดิโอมีทุกอย่างฮะถ้าคุณอยากได้อะไรโดยเฉพาะยิ่งมีคนสวยๆอยู่ที่ร้าน
อ่า น้องอัพเดินมา
ก่อนซื้อคุณต้อง
คุณต้องชมเจ้าของร้านก่อนเลยเดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์เลยพี่แอมมี่หน่อยครับพี่แอมมี่คนสวยเขาชอบให้คนชม
คุณต้องชมเขาก่อน ใช่เขาชอบให้คนชมครับ
แล้วเขาก็ใจอ่อน
แก้ข่าวไอ้ไอ้ที่ผมพูดแบบว่าชมแล้วส่วนลดอะไรผมพูดเล่นนะไม่ใช่เรื่องจริงเขาค้าขายอย่าไปเบียดเบียนเขาครับ
เรามาให้คะแนนกันดีกว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว Space Molly เนี่ยผมก็ให้เก้า
ให้เก้าครับ
เออเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือรายละเอียดสีสันมาตรฐานของ product เขาอ่ะมันคงเส้นคงวามัน
เขาทำไว้สูงยังไงมันก็สูงอยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่ไม่มีแบบทำไมซีรีส์นี้มันดูสีลงสีไม่ค่อยดีเลยหรือว่าแบบ
อ่าทำไมวัสดุมันก้องแก๊งอะไรไม่มีครับ
เออทำไมเขาถอดโหไม่มี
ผมให้ เก้าจุดห้า ผมบวกจุดห้าเพราะว่าชอบส่วนตัวเหมือนเดิมคืออะไรก็ตามที่ผมชอบอะผมจะบวกนิดนึงตลอดอะ
เออ คะแนนพิศวาสเยอะนะ
อ้าวแน่นอนอยู่แล้วถ้าผมจะให้สิบเต็มเนี่ยก็เดี๋ยวหาว่าผมแบบอวยเกินผมก็เลยให้จุดห้าไป
เออแล้ว เออใช่ เผื่อคะแนนแบบเพื่อนๆมาดูที่หน้าร้านดีกว่าว่าจะได้รู้ว่าตกลงมันมันเก้าหรือสิบกันแน่
อ่า ใครที่สนใจมาที่ร้านเซนิโอดาว่านะ
เมกาพลาซ่าสปาเล็กชั้นหกขึ้นลิฟต์แก้วมาก็เจอเลย
เจอเลยครับผมแนะนำว่า inbox ไว้ก่อนแล้วก็เข้ามาดู
คุยเรื่องราคากัน อ่าจองไว้ก่อนก็ได้
<laughs> จองไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันหลุดไง
ใช่
อันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านเซนิโอดาว่านะฮะพี่แอมมี่แล้วก็น้องๆทีมงานทุกท่าน
อ่า พี่เอมี่ ใช่พี่เอมี่คนสวยเหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมส่ง
นี่
mini heart ให้พี่เอมี่หน่อย
นี่
สวยสุดในตึกเลยนะอ่า
เพราะว่าทั้งตึกปิดแล้วเหลือเขาอยู่คนเดียวสวยจริง
นี่เดี๋ยวเขาส่งสายตาอาฆาตมาหาคุณเลยนะเนี่ยนี่
เมื่อกี้ตอนผมถามเขาบอกพี่มี่ผมหล่อไหมเขาบอกว่าไม่หล่อผมเลยต้องเอาคืน
มึงก็กล้าถามนะแหมอย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้แจ้งเตือนเวลาเราลงคอนเทนต์ใหม่ๆหรือคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะเด้งขึ้นอยู่หน้าฟีดขึ้นมาทันทีเลยแล้วพวกเราก็จะมีแพลตฟอร์มอะไรบ้าง
เป้งเลย คุณจะเห็น TikTok ไอ จี มี Facebook YouTube เพิ่งเคยผ่านมาก็ซับไว้เลย
อ่า อ่า ช่องเราอ่ะจะนำเสนอเกี่ยวกับงานอดิเรกของวัยรุ่นยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นของเล่นการ์ตูนเกมหนังหรือว่าท่องเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยนะเราก็จะทำคอนเทนต์แบบสนุกๆแบบนี้แหละ
อย่างฮะ ใช่หรืออยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาจ้าคอมเมนต์มาบอกอยากเห็นเราทำอะไรเราไปไหนเราลุยอะไรสปอนเซอร์ท่านไหนอยากให้เราทำอะไรบอกได้เลยครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับเราเพราะพวกเราคือ Hobby Gang
อ่า อ่า ฮอบบี้แก๊ง
วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย